สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่ปรึกษาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวเจ้า Ford ตัวนี้ Ford เป็น Ford Ranger นะครับ Ranger XLS นะครับผมก็คือคันนี้นะครับเครื่องยนต์จะอยู่ที่ 2.0 ลิตร 170 แรงม้านะครับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะแล้วก็มีการตกแต่งก็คือนะครับมาคุยแคมเปญการอยากได้แบบสไตล์ไหนนะครับผมมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับผมคันนี้การตกแต่งก็คือที่เห็นกันนะครับแต่งแค่นี้ก็หล่อแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสกู๊ปฝากระโปรงด้านบน สกู๊ปฝากระโปรงตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นสกู๊ปทรงแรดนะตัวนี้ตัวสัญลักษณ์ตัวนี้นะครับสามารถที่จะเปลี่ยนได้นะครับจะเป็นรูป ม้าก็ได้นะครับผม หรือรูปแรดอย่างนี้หรือว่าจะไม่เอาจะเอาแบบเรียบๆก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมตัวนี้ก็จะตัดสีเป็นสี two-tone นะครับผมก็คือ จะเป็นสีขาวนะครับผมตัดกับสีดำด้าน นะครับ สีขาวสวยงามเลยทีเดียวมาพร้อมกับชุดกระจังหน้าตัวนี้กระจังหน้าทรงแรปเตอร์นะครับ FORD นะครับผมเปลี่ยนแค่ชุดหน้านะครับแล้วไฟนะครับไฟก็มีไฟ LED นะครับ3ดวงสามารถเลือกสีได้นะครับผมตัวนี้จะเป็นสีส้มหรือสีขาวก็ได้นะครับแต่ทีนี้นะครับผมหรือ มันจะติดเฉพาะตอนที่เปิดไฟ on นะเฉพาะที่เราสตาร์ทเครื่องนะครับผมแล้วก็ไฟ daytime นะครับผม ไฟ daytime ขนาดใหญ่นะครับตัว XLS นะครับผมก็จะมีไฟ daytime นะครับเป็นไฟ daytime ขนาดใหญ่เป็น C clamp ขนาดใหญ่เลยและตัวนี้นะครับแผง LED ก็อยู่ด้านข้างนะครับสามารถที่ส่องเป็นโคมนะครับผมไม่ให้ฟุ้งแล้วก็ไฟตัดหมอกข้อไฟตัดหมอกตัวนี้ก็เป็นสี โครเมียมนะครับ ต่อมานะครับมาที่ด้านข้างตัวนี้เราใส่คิ้วล้อนะครับผมคิ้วล้อตัวนี้นะครับเป็นคิ้วล้อ6นิ้วแบบมีหมุดนะครับผม หรือลูกค้าอยากได้แบบเรียบก็ได้นะครับอันนี้แบบมีหมุดนะส่วนยางล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้เป็นของ AA Vampire นะครับลายดอกไม้นะยางนะครับเป็นของ Sumac Tire นะครับ เป็นยาง all terrain นะครับ AT นะครับตัวนี้แม็กนะครับจะเป็นแม็กขอบ18นะครับผมส่วนยางนะครับผมก็คือ265นะครับผมทับ60นะจะดูใหญ่บึกบึนนะครับแล้วก็ไม่มีปัญหาเรื่อง ติดซุ้มล้อนะครับคันนี้แค่นี้ก็ดูเท่แล้วนะครับ แล้วสัญลักษณ์ด้านข้างและด้านข้างตัวนี้นะครับผมก็คือไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกนะครับ ชุดครอบนะครับจะเอาสีดำเงาดำด้านได้หมดนะครับสติกเกอร์แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะครับแบบไหนนะครับผมแล้วก็กันศาสตร์ตัวนี้จะเป็นกันศาสตร์นะครับมีเป็นของเรนเจอร์เขานะครับราวหลังคาด้านบนตัวนี้ก็ติดเพิ่มเติมเข้าไปตัวนี้ใช้งานไม่ได้จริงนะครับผมแต่ติดสวยงามสามารถเลือกได้จะเป็นสีบรอนซ์เงินก็ได้ นะครับ ขยับมากันต่อนะครับมาที่ roll bar นะครับ roll bar ตัวนี้เป็น roll bar ของ Outlander นะครับสามารถเลือกได้จะเอาแบบมีไฟไม่มีไฟนะครับผมอยู่ที่เราต้องการ อยู่ที่เรานะครับต้องการแบบไหนสไตล์ไหนนะครับเป็น roll bar เหล็กนะครับส่วนกันชนท้ายตัวนี้นะครับก็เป็นกันชนท้ายเหล็กนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับผม ตัวนี้กันชนท้ายของ GT เขานะครับแล้วก็สามารถเลือกยี่ห้อนะครับเลือกลายได้นะครับตัวนี้มีห่วงลากจูงนะครับหรือจะ ชุดลากเรือก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมอยากได้แบบสไตล์ไหนแบบโอบนะครับหรือแบบเหลี่ยมนะครับแล้วก็ด้านท้ายตัวนี้ นะครับก็มีกล้องนะครับเป็นกล้องถอยหลังนะจะไม่มีเซ็นเซอร์นะครับแล้วก็ คำว่า Ranger ตัวนี้นะครับเป็นอะคริลิก ใส่สติ๊กเกอร์นะครับก็สวยแล้วนะครับสัญลักษณ์ของ XLS เขานะครับส่วนไฟตัวนี้ลูกค้าอยากจะเปลี่ยนนะครับจะใส่ไฟ แบบนะครับผม ไฟเป็นไฟ LED นะครับเป็นรมดำก็ได้นะครับหรืออยากได้เป็นสไตล์นี้นะครับอยู่ที่เราคุยกันนะครับอยากได้แบบไหนนะครับชุดครอบนะครับครอบตัวนี้ก็เป็นครอบกันกระแทกนะครับมีคำว่า Ranger นะครับสีแดง นะครับส่วนไฟตัวนี้อยากได้ไฟแบบ แต่งเต็มก็ได้นะครับผมหรือไฟหน้านะครับผมอยากได้แบบเป็นแบบ Matrix LED ก็ได้นะครับเป็นชุดแต่งนะครับลองคุยกันแล้วก็ด้านข้างตัวนี้ก็เป็นที่เหยียบขึ้น นะครับ โช้คนะครับลูกค้าอยากได้โช้คฝากระโปรงหน้าหรือโช้คท้ายนะครับเป็นฝาท้ายผ่อนแรงนะครับก็คุยกันได้อยากได้แบบไหนนะครับเพราะลูกค้ายังไม่มีไอเดียในการแต่งก็ ลองมาปรึกษาผมได้นะครับที่จะออกรถนะครับต้องหาเซลล์ที่มีมืออาชีพหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านในกันต่อ ภายในตัวนี้นะครับผมก็คือเป็นโทนดำนะครับส่วนภายในตัวนี้ เป็นเบาะผ้านะครับหรือลูกค้าอยากได้เบาะหนังก็ request ผมได้นะครับ ต่อมานะครับผมเห็นไหมครับสัญลักษณ์ของ X ภายในของ XLS เขานะครับ จะเป็นสีเทานะครับเหมือนเทาลัมโบเลยนะครับผมตัดสวยงาม นะครับ ตัวนี้นะครับ XLS ก็ใช้แบบกุญแจนะครับผมจะไม่ได้มี push start นะครับผม ครับ หน้าจอนะครับหน้าปัดจะเป็นหน้าปัด8นิ้วนะ หน้าปัด8นิ้วส่วนหน้าจอกลางจะเป็นหน้าจอกลางขนาด10นิ้วนะครับผม แล้วก็ตัวนี้ก็มี เปิดไฟหน้าอัตโนมัตินะครับ ของตัว XLS เขา ตัวนี้นะครับห้องเครื่องนะครับผมก็ สามารถที่เปลี่ยนโช้คฝากระโปรงได้นะครับผมหรือนะครับตัวนี้นะครับผม มีเป็นพัดลมไฟฟ้านะพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับจะแยกกับเครื่องนะครับทำให้ไม่หน่วงแรงนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ Ford Ranger ก็สามารถติดต่อผมได้นะครับผมจารึกนะครับที่สาขาการขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีนะครับผมลองโทรมาปรึกษาได้นะครับจะออกรถทั้งทีอยากได้แต่งสไตล์ไหนนะครับอยากได้แต่งแบบไหนนะครับผมก็ขอให้บอกนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ